เห็นไหมคะ ความสวยงามของดอกไม้ สวยไม่มีที่จะบรรยายเห็นไหมคะ วันนี้เขาลดราคานะคะ วันนี้ ดอกไม้ทุกชนิดเขาจะลดราคาเห็นไหมคะโอ้โหดอกสีม่วง สวยไหมคะเพื่อนๆว้าว นี่มีทุกชนิดมีทุกแบบนะคะ มีทุกชนิดมีทุกแบบมีทุกสี คุณจะเอาแบบไหนมีทุกอย่างเลยนะคะโอ้โหอันนี้ก็ สีนี้ก็สวย เห็นไหมคะ โอ้โหดอกไม้สวยมาก เห็นไหมคะ อันนี้ดอกสีม่วง เห็นไหมคะ โอ้โห ดอกไม้สวยมากเลย เนี่ย เห็นไหมคะ ดอกไม้สวยมากเลยเห็นไหมคะ ความสวยของดอกไม้ ไม่มีที่จะบรรยาย ถ้าทุกเพื่อนๆเห็นดอกไม้เพื่อนๆจะบอกโอ้ตายแล้วคุณเจน วันนี้เขาลดราคานะคะร้านเนี้ยเห็นไหมคะ โอ้โหมีทุกแบบเลยนะคะ นี่คือดอกไม้ที่ร้าน ช่วงนี้เขาลดราคา 30% นะคะ เพราะว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนเจ้าของใหม่แล้วนะคะ เนี่ย แล้วก็ตรงนี้เขาก็จะทำเป็นกระถางให้เรียบร้อย เห็นไหมคะ เขาจะทำกระถางให้เรียบร้อย ไม่ต้องไปจัดปลูกเองนะคะเขาทำให้เรียบร้อยเลยค่ะ เห็นไหมคะ ดูความสวยของดอกไม้ สวยมาก เนี่ย ถ้ามาร้านดอกไม้แล้วจะไม่อยากจะไปไหนเลยนะคะทุกเพื่อนๆอยากนอนอยู่ตรงนี้เลย อยากอยู่ได้ทั้งวัน แต่ก็เราก็ต้องเข้าใจนะคะคือร้านดอกไม้ เห็นไหมคะ ดูความสวยของดอกไม้ มีทุกสีมีทุกชนิด ดูความสวยงาม เห็นไหมคะโอ้ดอกนี้ก็สวยสีนี้ก็สวยนะคะ จัดดอกไม้ได้สวยมากเลย เห็นไหมคะ นี่คือความงามของดอกไม้ ตอนนี้คนก็เริ่มเยอะแล้วนะคะเพราะว่าใครๆก็ต้องการดอกไม้กัน เพราะอากาศเริ่มดีแล้ว เห็นไหมคะ ทุกจุดจะมีแต่ดอกไม้สวยๆให้เพื่อนๆดู นะคะ ดูความสวย จัดแต่งได้สวยมากเลยค่ะ จัดแต่งได้สวยมากเลยค่ะ เข้ามาทั้งวันก็มีแต่ดอกไม้นะคะร้านเนี้ย เขาเปลี่ยนเจ้าของแล้วนะคะ เจ้าของเป็นเจ้าของอีกแบบหนึ่ง ตอนนี้ก็เขาก็ มีอีกเจ้าของหนึ่งมารับต่อ เห็นไหมคะ รู้สึกว่าร้านนี้จัดดอกไม้ได้สวยงามมากค่ะ เห็นไหมคะ ใครๆก็เข้ามาดมดอกไม้เพราะว่าคือถ้าหมดก็หมดเลยนะคะ เพราะว่าเขาเปลี่ยนเจ้าของ พอเปลี่ยนเจ้าของเสร็จแล้วเราก็ต้องเข้าใจว่าเขาก็อยากให้ดอกไม้ของเขาหมด แบบขายแบบ คล้ายๆว่าลดราคานะคะ สวยไหมคะ นี่ ยิ่งดอกเล็กๆอย่างนี้นะคะ สวยมาก แล้วแต่คนชอบนะคะ แล้วแต่คนชอบ บางคนก็ชอบดอกไม้อีกแบบหนึ่ง บางคนก็ชอบอีกแบบหนึ่ง ทีนี้คือแบบนี้เขาจัดใส่กระถางเรียบร้อยนะคะ แบบนี้ก็จะมีป้ายบอกจัดราคาให้เรียบร้อย เห็นไหมคะ ดูความสวยงาม เห็นไหมคะ เนี่ย ดูความสวยงามของดอกไม้ โอ้โหเขาจัดได้สวยมากเลย เห็นไหมคะ เนี่ย คุณยายเขาก็ดูดอกไม้ของเขาไป เห็นไหมคะ สวยมากเลย เห็นแล้วไม่อยากไปไหนเลยนะคะ เห็นความสวยงามแล้วไม่อยากจะออกเลย อยากจะอยู่ตรงนี้นานๆ ทุกคนคงชอบนะคะ